ปกติพี่ก็ทำงานกับทีวีผมดูแลเรื่องวิดีโอสื่อ ตอนช่องครับ
สวัสดีครับ พี่สันจันทร์ศิลป์ครับ เป็นวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งย้ายมาได้ประมาณ 2 เดือน แต่ว่าเป็นศิษย์เก่าที่เชียงรายอยู่ 11 ปีของอนามัยการเจริญพันธุ์ ผมก็ไปช่วยกับสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย นะฮะพอดีแม่บ้านเขาทำที่นั่น แล้วโด่งเนี่ยเขาก็จะเป็นนักพัฒนาที่ทำหลากหลายกับเยาวชน เราก็เลยประสานงานกันได้นะฮะ อันนี้ก็โด่งทำ 10 กว่าปีต้องการพลังจากทุกๆท่านมากนะฮะว่าเราจะได้บูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เอิ้นบอก
เชียงรายและพะเยานะครับ อาจจะเปลี่ยนชื่อข้างหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ชื่อตัวนี้เอาไปขอทุนมาก่อนนะครับขอทุน เริ่มก่อนนะครับ ก็ คือพะเยาทีวีจริงๆได้ทดลองทำมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนผ่านของทีวีดิจิตอลจากทีวีชุมชนมาเป็น จากทีวีอนาล็อกมาเป็นทีวีดิจิตอล จาก 3579 นะครับ มาเป็น 36 ช่อง นะครับ ตั้งแต่ช่องที่ 1 จนถึง 36 แล้วก็มันยังมีขาดขาดเหลือๆแล้วก็มีถอยออกถอยเข้านะครับ เดิมทีวีชุมชนเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ช่องที่ 37 ถึง 38 นะครับเอ้ย 48 นะครับ 37 ถึง 48ของเราเนี่ยจะยิงที่ดอยปุยนะครับ ที่ดอยปุยแล้วก็เผยแพร่ครอบคลุมพื้นที่เชียงรายคือพะเยาและเชียงรายนะครับ ก็ดูจากคู่มือเล่มนี้นะครับ เรามีคู่มือให้นะครับ ก็จะพูดถึงเขตให้บริการชัดเจนนะครับ ซึ่งในพะเยาเชียงรายจะมี 12 ช่อง นะครับ คนที่จะเสนอได้หรือว่าจะทำงานได้เนี่ยต้องเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร เป็นพวกมูลนิธิเป็นอะไรเงี้ยพวกเราก็สามารถที่จะยื่นเสนอได้ถ้าเขาประกาศนะครับ แต่ต้องมีประสบการณ์ 2 ปีอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ได้ประกบ
ประสบการณ์ด้านไหน
ด้านสื่อการผลิตสื่อนะครับ
สื่อยังมีอีกไหมครับ
มั่นคง นะครับในกลุ่มสีต่างๆเขาก็เลยเป็นห่วงเรื่องการควบคุม เนาะก็เข้าใจเนาะรัฐบาลชุดนี้ก็เป็นรัฐบาลที่เขาก็เกรงว่าเรื่องพวกนี้จะไปซ้ำซ้อน เขาจะไป เกิดกรณีเหมือนกับ
คือจะเป็นช่องทางการเมือง
กรณี ครับ เอาตรงนี้ก็คือพะเยาทีวีเรา 2 ปีข้างหน้าเรามีโครงการนำร่องสตูดิโอเคลื่อนที่ชุมชนนะครับ คือเราไปทดลอง